นี่มันมังกรตัวเดียวกันกับที่เราทำสวนสัตว์ไหม หน้าคุ้นๆ <laughs> ยังไม่เปิด เอ้ย ไม่ใช่ไม่ใช่ คนละโมเดลกัน เรากลับมาอยู่กันใน map Tower Defense ในเวอร์ชันไดโนเสาร์นะฮะ แต่วันนี้ไม่ได้มาสู้กับไดโนเสาร์ วันนี้จะมาสู้กับเจ้ากระต่ายครับ เขาจัดอีเวนต์เทศกาลอีสเตอร์นะครับ น่าจะเป็นเดือนหน้านะฮะ แต่ว่าจัดก่อนอะไรประมาณนั้น เหมือนกับอันนี้จะเป็นบอสใหม่นะฮะ เป็นกระต่าย แล้วก็มีเจ้ากระต่ายตัวนี้มาวางจำหน่ายด้วย เป็นทหารใช้แครอทเป็นอาวุธ ถ้าเกิดอัพร่างเต็มก็น่าจะเป็นอันนี้ นี่เท่มาก นี่ไง Bunny Ranger นะฮะ ราคาเท่าไหร่เนี่ย 750 Robux ว่าแล้ว damage 90 ในร่างแรกแล้วก็ร่างสูงสุด 1,400 นะฮะ อ่ะ มา ตั้งใจว่าจะซื้อตัวนี้อยู่แล้ว ราคาแพงไปนิดนึง อันนี้มันราคา 15,000 ในเริ่มต้น 5,000 20,000 5,000 งั้นต้องเลือกนักวิทยาศาสตร์หรืออันนี้ ผมเอา snipe ออกแล้วกัน อันนี้มาแทน ตรงนี้ใช่ไหมทางเข้า อีเวนต์ เจ้ากระต่าย โซโล่หรือ co-op co-op ดีกว่ามา มาทางไหน ทางนี้ใช่ไหม เอาบ้านมาก่อนเลยอย่างนั้น หาเงินแล้วก็ใช้ปืนไปก่อน ได้มา 4,000 เจ้ากระต่ายเท่าไหร่ 15,000 เฮ้ยทำไมตัวนี้มันเดินเร็วอ่ะ ดูสิ ดูสิ เฮ้ยเอ้ยเอ้ยไปไหน โอเคนักวิทยาศาสตร์มาสักตัวหนึ่งก่อน เจ้ากระต่ายราคามันแพงนะฮะ นักวิทยาศาสตร์มาช่วยก่อน เอารถของเพื่อนเหรอ เอ้ยดีมาก นักวิทยาศาสตร์มาอีกคนหนึ่ง อัปเกรดหน่อย เท่าไหร่ 3,500 พอไหม ไม่พอ รถมาอีกแล้ว เฮ้ย ของเพื่อนโอเคเลยนะรถ มันทำงานอย่างนี้นี่เอง ชนไปมี HP ด้วยฮะ นักวิทยาศาสตร์ไม่เห็นยิงเลย ยิงช้ามาก อัปเกรดก่อน อัปเกรด เออ นั่นแหละ รถมาแล้ว ชนไปเลย 12,000 แล้ว รอ 15,000 โอเค จะหมดแล้ว อีกนิดเดียว โอ้ยเพื่อนอัพปืน 30 แล้วอะผมยังแค่ 4 อยู่เลย เพื่อนเน้นปืน เพื่อนใช้รถกับปืนอย่างเดียวเลยนะฮะ แต่ปืนโอเคเลยนะ อัพแต่ปืนมันยิงได้ตลอดไง ไม่ต้องห่วงเรื่องระยะ แต่ผมอยากดูร่างสุดท้ายของเจ้ากระต่ายอะ อัพกระต่ายก่อน เออ ร่างที่2เป็นไง ยิงแรงไหมเนี่ย เฮ้ยก็แรงอยู่นะ มันเริ่มมากันเยอะขึ้น เฮ้ยมันเยอะไปไหม มันเยอะไปไหมเนี่ย อัพเจ้ากระต่ายก่อน โอเค ทันอยู่ตัวนี้ ทันอยู่ นิดนึง โอเค อัปเกรด 32,000 อีกนิดนึง 37,000 โอเค อัปเกรดเลย ทำอะไร ยิงแครอท โดนไหมเนี่ย เพื่อนสู้ไหวไหมเพื่อนน่าจะไหวอยู่นะ ผมไปเคลียร์ข้างหลังดีกว่า รถมารถมา โอเค โอเค โอ้โหกระต่ายไม่ได้ยิงอะไรเลยตัวนี้ ปล่อยมาดื้อๆเลยฮะ ยังไม่หมดเลยตัวนี้ รถชนไป2 คัน ไปซะตัวหนึ่ง โอ้โห เพียบเพียบ ตัวนี้ปล่อยเหอะ ผมสู้บอสก่อน เหลือเท่าไหร่เลือด โอ้โห my god ไม่น่าจะสู้ได้ครับ สู้ไม่ไหวอะเพื่อนบอส HP เยอะมาก แทบไม่ลดเลย แพ้แล้ว โอเครอบนี้ผมขอแบบโซโล่ดูหน่อย ลองตรงนี้แล้วกัน สไนน่าจะยิงไกลอยู่ เหลืออีก 1,500 นี่ไงสไนยิงไกลอยู่ อ่ะช่วยยิงช่วยยิงโอเคบ้านเงิน เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน จะหมดหรือยัง โอเคโอเคได้อยู่ สไนอีกตัวหนึ่งสไนเนี่ยน่าจะ work สุดแล้ว อีกสักตัวหนึ่งแล้วกัน ระยะไกลๆหน่อย ตรงนี้สักตัวหนึ่ง โอเค wave 6แล้วฮะ บ้านมาอีกหลังหนึ่ง น่าจะได้นะมี snipe ดักอยู่อย่างนี้2ตัว wave 7แล้วฮะ 9,000 up บ้านก่อน สักตัวหนึ่ง ตรงนี้ up บ้าน up บ้าน เก็บหมดไหม snipe เก็บหมดฮะเกลี้ยง โอเคผมไปวางอันนี้ตัวหนึ่งกระต่าย อย่างน้อยให้มันมาช่วยหน่อยมาช่วยหน่อยกระต่าย จัดไป เฮ้ยรอดไปได้ไง ดูสิดูสิ อ่ะฮะ เอาปืน โอเค วู้เกือบไม่ทัน สไนเก็บไม่อยู่ฮะเก็บไม่หมด มีใครรอดมาอีกไหม ไม่มีแล้วนะ อัพบ้านหน่อย บ้านอีกหลังนึงเมื่อกี้อยู่ไหนอยู่นี่ โอเค 20,000 อัพเลย เฮ้ย มีรอบอีกแล้ว สไนเก็บไม่หมด ต้องมาเก็บงานเอง เรียบร้อย เจ้ากระต่าย อัพไปเลย 30,000 เท่าไหร่อันนี้ 32,000 นิดนึง อ่ะฮะ ร่างที่3แรงขึ้นไหม อีกทีนึงคือ 100,000เลยอะ ยิงตัวนู้นสิ เฮ้ย อะไรมันลดไปอ๋อมีหลุดไปเหรอ ไม่เห็นโถเอ้ย สไนมาช่วยหน่อย โอเค โอ้บอสมาแล้วครับ ผ่านตรงนู้นมาแล้วอะ เหลือแค่อัพปืนได้อย่างเดียวตอนนี้ ที่จะพอช่วยได้อยู่ ผมไปขายตรงนี้ก่อน ขายเลย ไม่ถึงแล้ว ขายบ้าน มีบ้านขายบ้าน อัพปืนหน่อย อัพปืน HP เหลือเท่าไหร่ โอ้โหไม่ลดเลย My God มันต้องวางยังไงเนี่ย มันถึงแบบ ขายนี้ด้วย คือมันเว็บสุดท้ายแล้วนะฮะ มันต้องใช้อะไรสู้เนี่ยแบบ มันถึงจะคุ้ม มันถึงจะได้เนี่ย HP มันเยอะเกินไปหรือเปล่า ผ่านนักวิทยาศาสตร์ ผ่านสไนตรงนู้นมาแล้ว ผ่านตัวกระต่ายตรงนี้มาแล้ว ผมขายไปแล้วนะ แล้วก็มีสไนตามทางอีกเพียบเลยนะฮะ ยังไม่รอดครับบอส มีหลุดไปด้วยตรงนู้น เลือดแทบไม่ลดเลยอะ ลดน้อยมากฮะ แสดงว่ามันต้องมีรูปแบบของมันในการวางที่แบบจะจับทางของบอสได้อะสไนลายทางคือเก็บ พวกลูกน้องได้ นี่คือผ่านนักวิทยาศาสตร์มาผ่านสไนหลายคนเลยนะครับ ตรงนู้นมาด้วย เลือดก็แทบไม่ลด เดี๋ยวผมไปหาวิธีการก่อนแล้วกัน วางแผนว่าจะวางยังไงให้มันแบบสู้บอสได้นะฮะ โอเคครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าฮะ